ตื่นนอนเลยวันเสาร์ ตื่นเช้ามาก เดี๋ยวเรามีสอนพิเศษต่อ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ป๊อปจะพาทุกคนไปที่ไหนบ้างนะครับ รอติดตามนะครับ โอเค ขอไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วครับ เสียงก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวนะครับ เพราะว่ามีนัดสอนพิเศษตอน 10 โมง แต่ภารกิจวันนี้มีอะไรบ้าง รอดูนะครับ ติดตามนะครับ เปลี่ยนโฉม โอเค พร้อม โอเคนะครับ ตอนนี้เราแต่งตัวพร้อมแล้ว เราจะไปทานข้าวแล้วก็ไปสอนพิเศษเนาะ วันเสาร์ของเรา โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่ปุ้ยแล้วนะครับ เพื่อเราจะมารับพี่ปุ้ย ตอนนี้นางยังกำลังตื่นอาบน้ำเพราะโทรปลุกตอนออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ จริงๆมีสอนพิเศษตอน 10 โมง แต่ตอนนี้ยัง 8 โมงกว่าอยู่เลย <laughs> เพราะว่าหิวข้าวครับ ตื่นเช้าแล้วก็หิวข้าว ก็เลย พี่ปุ้ยก็ต้องตื่นด้วยเพื่อไปกินข้าวกับเรา เพื่อให้เขาอ้วนขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้รอพี่ปุ้ยก่อน พี่ปุ้ยกำลังอาบน้ำแต่งตัว โอเคนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วหลายนาทีมาก ตอนนี้นางเสร็จแล้ว นางกำลังจะมา เดี๋ยวให้ดูนาง เดี๋ยวให้ดูนาง แป๊บนึงนางกำลังเดินมา <coughs> เสื้อแดงสวยสง่าปราบเรย เห็นไหม เห็นไหม มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า นี่โทรปลุกนางตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ดูสิท่าจะง่วงมากเลย ค่ะ ตอนนี้นะครับเราถึงที่สอนพิเศษแล้วนะครับ แต่นักเรียน มีแต่หมาตัวเดียว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลา ที่เราสอนพิเศษเสร็จนะครับ ก็รีบไปเข้าห้องน้ำปวดท้องมาก แล้วก็มาส่งคุณหญิงซื้อของนะครับ ตอนนี้ มาดูนะครับ นางจะซื้อของเพื่อใช้ในดำหัวปีใหม่แล้ว อือหือ นี่ดูด้านหลังเหมือน LS ที่สุด ไม่ได้เน้นปริมาณนะครับ เน้นราคาถูกนะ <laughs> ตอนนี้เรามาดูของ รอบบริเวณเราเต็มด้วยเบียร์หมดเลย ตอนนี้ดูราคาอยู่นะครับว่าอยู่ไหน กำลังจะหาราคาเบียร์ เราซื้อของเสร็จแล้วนะจ๊ะ ดูคุณป้า อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวต่อ เฮ้
เพลงหานี่แก
วันนี้แสดง
มาปีกได้ซื้อสีน้ำเงินสีฟ้านะก็ติดดอกดวงอย่างนี้แบบ
ถึงแล้ว
สีดำกัน แล้วนี่ปีอยู่ไหนนี่
มาถึงที่กินข้าวแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศ
มันจะมาเยอะ ปีกมาตัวอี
แล้วนะครับ อาหารเที่ยงเราวันนี้ นี่ โอ้โหอร่อยไหมครับ อร่อยไหม ตอนนี้นะครับเราก็อิ่มแล้วโอ้โหดูอ้วนคือกี่กิโลเอ่ยกี่กิโลกี่กิโล
หาเข้า
ตกบันไดนะ
เต็มเต็ม
เดี๋ยวเราจะ กลับแล้วนะครับ โอเคแล้วเราเจอกันใหม่ เดี๋ยวรอดูคลิปนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับผมตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับโอเค จากที่ไปออกบ้านตั้งแต่8 โมง เพิ่งกลับมาเพิ่งเสร็จภารกิจ วันนี้ไปสอนพิเศษแล้วก็ไปซื้อของ ไปทานข้าว ตอนนี้อิ่มมากง่วงมากหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเริ่มหย่อนแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ กับสายตา ตอนนี้กำลังมาถึงบ้านนะครับแป๊บ นึงนะครับ มืดโอเค ร้อนมากเลยทุกคน เสร็จแล้วก็เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้ไว้เท่านี้ก็นะครับแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาไปที่ไหนหรือจะทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย